โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นฝั่งของทางโมโตเรซิ่งนะครับ ที่หนึ่งนะครับพี่โบครับรางวัลที่หนึ่งเป็นอะไรครับ เออ ไปข้างหน้าสภาไปทางนี้มาทางนี้ครับ
เดี๋ยวไม่มีนักข่าวมาเลย
หนังยาง
สรุป
เปรียเปรีย
ไม่มีนักข่าวมาหน่อยเลย
โง่จริงเลยว่ะเฮ้ย
ตามบก
อืม
ตอนนี้ค่ะ
กระดานนะครับสภา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขอให้เป็นทางฝั่งนี้เป็นโมโตเรซิ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นโมโตเรซิ่งยืนยืนบนเส้นเลยครับยืนบนเส้นเลยครับโมโตเรซิ่งยืนบนเส้นเลยครับ ฝั่งนี้ขอให้เป็นทางมาราธอนนะครับ ยืนเหยียบเส้นเลยนะครับหันหน้าเข้าหากันเลยครับหันหน้าเข้าหาตรงกลางครับ ไลฟอร์ดพังรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะฮะ
ตื่นมาข้างหนูตรงกลาง
ครับผมได้ครับพ่อตา
เบี่ยงมาทางนี้หน่อยเบี่ยงมาทางนี้หน่อย
คิดว่ามึงต้องรับรางวัลนะไลฟอร์ด
ข้างพี่หมอไงข้าง
ฟอร์ด เชิญเลยครับพี่โบ
เดี๋ยว
แล้วแล้วตำรวจคน
ที่ต่อทะเบียนเลยค่ะ
ที่ทะเบียนหน่อยที่ทะเบียน
พี่ริมสุดใครอ่ะ
วันช็อต
ไปยังไงก่อน
ว่า
โอเคนี่คือนี่คือผู้ที่ชนะแล้วก็ผู้ที่ได้รางวัลจากกิจกรรมของทางสภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มองคือผู้ที่ชนะของ
พี่โบสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
โทษครับ
ครับ เอ่อเดี๋ยวทั้งหมดทั้งสองรายการนะครับ ช่วยเรียงลำดับ ตำแหน่งที่ได้ด้วยนะครับ ใครได้แชมป์อยู่หน้าสุดเลยนะครับ แล้วก็เรียงลำดับไปนะครับ
เรามาอยู่ด้วยกันแล้วก่อน
โตชิโร่น้องเลิฟอยู่ข้างหน้าเลยโตชิโร่
ส่วนที่ห้าหกเจ็ดแปดเราน่าจะแยกกันไม่ได้เพราะว่าคุยกันทั้งหมด
ที่หกอยู่ตรงไหนครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า รางวัลที่ได้รับก็จะเป็นตามที่นายกแจ้งไปอยู่ตรง admin center นะครับ เดี๋ยวคุณพาโบจะเป็นคนมอบให้แต่ละคนนะครับ อ่ะคุณพาโบเชิญเลยครับ ขอบคุณนะครับ
โอเค เดี๋ยวสั้นๆเลยคือ The Race เอ้ย The Marathon ก่อนใช่ไหมมาราธอน ที่หนึ่งคือจะได้ ได้ทองหนึ่งบาท นะครับ ทองม้วนราคาหนึ่งบาทนะครับ
ว้ายอะไรอ่ะ ฝาดคอ
โตชิโร่ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเค ของรางวัลชิ้นนี้จะไปรับบนเวทีในวันที่หนึ่งตุลานะครับ
เออไม่ไปแล้วครับผม
อะไรนะ
เขาไม่ไปแล้วครับ
อ๋อคือลักษณะเหมือนโตชิโร่ต้องการจะแปรรูปให้เร็วที่สุดเหรอ
ไปไปไป
คือในเมื่อถ้าโตชิโร่รู้อยู่แล้วว่าได้ก็ก็ยึดล่วงหน้าได้ไหมล่ะบัตรบัตรเครดิตไงก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปปิดยอดก็ได้นี่
ค่อยไปโปะ
เออค่อยไปโปะก็ได้โหนี่คือต้องการเอาทองเดี๋ยวนี้เพื่อจะเอาไปแปรรูปแล้วซื้อการ์ดจอเดี๋ยวนี้เลยเหรอโอ้โหใจมึงเหี้ยมเหลือเกินเนาะ
เรียบร้อยไอโตไอโตน้องเลิฟของพี่
แล้วก็ที่เหลือของของกิจกรรมคือจะได้เป็นอ่าอะไรบ้างนะวิกเตอร์อยู่ปะ
เอ่อเป็นกระชับปองครับ
อ๋อเป็นกาชา
ใช่ครับ
วิกเตอร์แจกไปยัง
เอ่อยังครับอยู่ในตัวพี่ครับ
ยังไม่ได้ให้มาเลย
วีบีวิกเตอร์
อ๋อให้มาละสองร้อยลูกแจกใครวะนะสองร้อยลูก
เอ่ออันนี้ให้มาให้แจกใครให้แจกทางฝั่งมาราธอนก่อนเนาะ
มีคนบอกว่าให้กำลังใจโตชิโร่นะครับลุ้นแค่ว่าเดือนนี้ทองอย่าตกนะครับราคาทอง
ที่ที่สองห้าร้อย
หล่นลงมาเหลือสองหมื่นห้าฮาเลยนะ
สามร้อยที่สี่สองร้อยครับ
โอเคครับ
โทษที
ที่สองครับที่สองจะเป็นห้าร้อยลูกครับที่สองยกมือครับฝั่งมาราธอนครับที่สองยกมือครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับที่
เดินมาข้างหน้าเลยครับอันนี้จะเป็นห้าร้อยลูกครับพี่ดูนะครับว่าอ้าวให้ผิดจะด้วย
โชคดีนะครับโชคดีครับโชคดีครับ
วน
โชคดีครับโชคดีครับเข้าแถวสิครับกลับไปเข้าแถวครับ
เชิญเชิญเอามาเอามาเลย
ครับ
ตือตือตือไม่หานไม่หานกูแทงนะ
อมด้วย
และที่เหี้ยกว่านั้นคือตือเมอ
ตือ
เออ
เรียบร้อยตือเมอ
ตัวอะไรครับ
ไม่ได้พูดไม่ได้ดึงหมด
เนียนมืออมของปะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเมอเออพี่ดึงจากตัวเลยครับพี่พี่
กลับมาแล้ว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 โทษโทษโทษ
พี่ก็ไม่เล่นทางผมเนาะไม่เล่นคนอยู่เนาะ
ไม่คิดไม่คิดว่าแม่งจะเมอ
นี่คือที่สองครับกาชาห้าร้อยลูกครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับขอให้เกลือครับขอให้แม่งเกลือทั้งห้าร้อยลูก
ต่อไปครับที่สามครับสามร้อยลูกครับถนนครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เหมือนเหมือนเลข
ถนน
จะหายไปตัวหนึ่ง
ถนนไปเข้าแถวถนน
เข้าแถวครับไปเข้าแถวครับ
ถนนยังงอแงถนน
ไปเข้าแถว
ถนนคนเขารอรับรางวัลเยอะแยะถนนเอ๊ะ
มันมันเลขศูนย์มันหายไปตัว
บั๊กหรือเปล่าลองมาแจ้งนายกหลังบ้าน
กด ticket นะ
กด ticket เอา
ไปไป
ที่สามข้างหลังเชิญครับที่สามข้างหลังได้เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นเอ่อที่สี่ครับจะได้สองร้อยลูกครับ
พี่เขาดูทำมึน ให้ตรงๆไปแล้วกัน
ไม่ไม่สนิทเลยเหรอ เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะได้เป็นบัตรเข้าร่วมงานวันที่หนึ่งนะครับ
บัตรเข้าร่วมงานวันที่หนึ่งครับ มีคอนเสิร์ตให้ได้ดูกัน แล้วก็ ของรางวัลที่คุณได้ตรงนี้คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เพิ่มด้วย แต่ขออนุญาต อุบเรื่องของรางวัลไว้อีกนิดนึงเพราะตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่ นะครับแต่เชื่อได้เลยว่าคนที่ไปแล้วลุ้นของรางวัลอ่ะคือ happy แน่นอน นะครับ happy แน่นอน ประมาณนี้ครับเก็บบัตรไว้ให้ดีถ้าเกิดใครว่างก็อยากให้มาร่วมสนุกกัน
โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นฝั่งของทางโมโตเรซิ่งนะครับที่หนึ่งนะครับพี่โบครับรางวัลที่หนึ่งเป็นอะไรครับ
รางวัลที่หนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันซึ่งมูลค่าแพงกว่าทองแล้วก็ไม่ไม่ราคาเหวี่ยงด้วยนะครับไม่แน่ใจว่า
โตชิโร่น้องเลิฟโตชิโร่น้องเลิฟ
โตชิโร่น้องเลิฟ
โอ้โตชิโร่เอาจริงถึงวันที่หนึ่งตุลามันไม่ลงมาเหลือสองหมื่นหรอกมั้ง
พี่ก็พูดไป
เผื่อวันที่หนึ่งผมได้รางวัลเป็นการ์ดจอว่าไงครับผมก็เลยยังไม่ซื้อ
อ้าวมีเหรอมีเหรอมีเหรอในนั้นมีเหรอ
อุ้ยอุ้ย
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับหม่องไปรับที่งานเลย
แย่ดาวแล้วก็คือหม่องต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยนะครับ ไม่มีการขนส่งให้นะครับ
แล้วหม่องก็มีโอกาสที่จะรับมอเตอร์ไซค์ในงานอีกนะครับ
เฮ้ยโอ้ย
มีคันนั้น
อย่าไปบอกสิพี่พี่อย่าไปพูดไปเออ
โทษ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 
โอเคครับต่อไปที่สองนะครับจะเป็นรางวัลกาชาปองห้าร้อยลูกครับที่สองฝั่งโมโตเรซิ่งเชิญด้านหน้าเลยครับ ครับกาชาปองห้าร้อยลูกครับ
พี่ตำรวจหล่อจังเลยครับ
มันใครอ่ะ
ครับ
โอ้โหทักไม่เอาทรงเลยแล้วก็ที่สามครับสามร้อยลูกครับเชิญครับ
โอ้โหรวมๆก็สี่พันห้าเลยนะ
นี่นี่นี่คือยวยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยวยไม่ต้องเศร้าไปน้องคือมันเป็นการแข่งขันนะ ที่ว่าเดี๋ยว ยวยอาจจะได้ของรางวัลที่ดีกว่ากว่าหม่องในวันนี้ก็ได้ถ้าถ้ายวยไปงานนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
พูดไป
ทำไมยวยเงียบเหมือนเหมือนจะให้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 คุยพี่หรือเปล่าหรือไง
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ยวยแอบพูดในใจมึงก็พูดได้สิพี่
ครับครับครับ
สรุปยวยอยู่แคนาดาค่ะยวยเลย
อ่านี่ของเดี๋ยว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  แล้วมันทานกัน
ไว้ซะด้วย
เยอะสามร้อยลูกครับแล้วก็ที่สี่ครับที่สี่จะเป็นสองร้อยลูกครับ แค่นี่
แค่ขอแบ่งด้วยนะคะ
ดีใจด้วยครับ
โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่เหลือฝั่งโมโตเรซิ่งเช่นกันนะครับ ตั้งแต่ที่ห้าเป็นต้นไปนะครับ ก็จะได้บัตรเข้างานนะครับ ที่ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ
เขาต้อง ticket อะไรยังไงหรือเปล่าพี่
ครับ
อ่าในส่วนของคนที่ได้รับรางวัลเอ่อบัตรเข้างานนะครับ เดี๋ยวเรื่องกด ticket เดี๋ยวนะนายกอยู่ปะบีบีให้คนที่ได้ที่ห้าถึงที่แปดกด ticket ไปแจ้งชื่อเลยปะโอเค อ้าวสำหรับที่ห้าถึงที่แปดนะครับ ใครที่เอ่อยังไม่เคยแจ้งยังไม่ได้ซื้อหรือยังไม่ได้บัตรเอ่อเป็นโควต้าอะไรก็ตามทีนะครับ ให้ติดต่อกด ticket ไปนะครับ แจ้งชื่อเบอร์โทร ไอ ซี แล้วก็ชื่อเบอร์โทร โอ ซี นะครับ ก็สุดท้ายนี้เอ่อเรียนเชิญพระท่านครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองรายการครับขอเรียนเชิญครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยทำเป็นงานมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เอาเปิดตัวซะเปิดตัวดิ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆคน
ทำไมอ่ะทำไมเปิดตัวแล้วแก่เหรอหรือไง
มาร่วมงานกันนะแล้วก็
อันเนี้ยมีสองอย่างไม่แก่ก็มะเร็งกล่องเสียงตรงเนี้ย
ไอ้ที่คนคนเป็นประธานมันต้องมีเสียงประมาณนี้คือวุฒิเขาโหแก่มากแล้วไม่ไหวแล้วคือ
ก็ขอบคุณน้องๆที่
เอาให้มันจบ
มาร่วมสนุกนะครับ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเรา
ท่านครับท่านท่านกระโถนไหมครับท่าน
กืนละ
กลืนเสด็จแล้วครับ
กืนกระโถน
ถูกต้องครับ
พวกมึงไปเล่นกันเถอะกลัวเสียเวลาว่ะขอบคุณที่มาสนุกกันแยกย้ายครับน้องๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับหนนอะไรอะหนน
ขอบคุณพี่พาโบนะครับผม
ที่เจ็ดมีรถไหมครับอะไรนะ
ที่เจ็ดใครถามนะที่เจ็ดมีรถหรือเปล่าใครถามนะ
ไอฟอร์ดครับ
ไอฟอร์ดใครถามนะ
ไอฟอร์ด
ไอฟอร์ดเหรอ
เจ็ดเลยครับ
ใจใจเย็นๆนะครับเป็นแค่คำถามปลายเปิดครับ
เราคิดเหมือนกันใช่ไหม บี หนึ่ง บี สอง
ไอฟอร์ดนะ
คิดเหมือนกันใช่ไหม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม
มาเงียบๆตรงนี้ไอฟอร์ดเงียบเลย
ผมแจ้ง ticket ก่อนแล้วกัน
อันนี้คือเราต้องแจ้ง ticket วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาตอนนี้เลยเหรอต้องต้องใช้อะไรแจ้งบ้างคะ
เอาข้อมูลที่ใช้ก็คือ
คนเดียวได้สามใบ
คนเห็นหน้าไงผมดู
อ๋อละลาย
ใช่ใช่เลเซอร์มาแบบว่า
อีกสองร้อยเจ็ดสิบลูก
โดนแดดไม่ได้
พี่พาครับถนนถามว่าในงานมีไก่ทอดขายไหม
ไอ้มอง
ใครที่จะแจ้งบอกนายกนะผมมาตรงนี้เลย
นี่นี่คือแบบ
ต้องให้เอาจริงใช่ไหม พูดดีไม่ฟังใช่ไหม เห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง